สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่านเลยครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง channel ของ เบสลี่ Family ของช่วงที่สองของนี้เลยครับวันนี้ครับต้องบอกว่าพูดไม่ค่อยออกเลยเลยครับต้องขอแสดงความเสียใจกันด้วยเลยครับในวงการฟุตบอลลูกหนังของต่างประเทศเลยครับเมื่อทุกคนครับต่างก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วเลยครับมีการรายงานออกมาเลยครับว่าทางฝั่งของโจต้านั้นครับและน้องชายของเจ้าตัวครับแข่งจากลิเวอร์พูลครับได้เสียชีวิตเลยครับจากอุบัติเหตุทางรถยนต์เลยครับอย่างที่บอกไปเลยครับว่าชีวิตของเราครับไม่มีอะไรที่แน่นอนเลยครับเมื่อทางฝั่งของสหพันธ์ฟุตบอลของโปรตุเกสนั้นครับได้ออกมาแถลงการเลยครับโดยไว้อาลัยครับการเสียชีวิตของดิโอโก้ โจต้าในลูกจากลิเวอร์พูลครับจากการประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ในประเทศสเปนเลยครับพร้อมกับน้องชายของเจ้าตัวนั่นเองนะครับซึ่งโดยทางนี้ครับตามรายงานของสื่อมากาเลยครับสื่อดังจากประเทศสเปนครับได้ออกมารายงานเลยครับว่าทางฝั่งของดิโอโก้ได้เดินทางไปเที่ยวพักผ่อนครับในวันหยุดที่ประเทศสเปนโดยเขานั้นครับได้เดินทางด้วยรถยนต์เลยครับพร้อมกับน้องชายวัยยี่สิบหกปีที่เป็นนักฟุตบอลด้วยเช่นกันเลยครับก่อนที่ทั้งคู่นั้นครับจะประสบอุบัติเหตุเสียหลักครับหลุดออกจากถนนบริเวณเมืองของซานโมราเลยครับซึ่งในทางนี้ครับข่าวที่เศร้าไปกว่านั้นครับก็คือการเสียชีวิตของเจ้าตัวครับเกิดขึ้นเพียงแค่สองสัปดาห์เท่านั้นแหละครับหลังจากเจ้าตัวนั้นครับได้เข้าพิธีวิวาห์เลยครับกับแฟนสาวในเมืองของปอร์โตที่ประเทศโปรตุเกสครับซึ่งทั้งคู่ก็มีลูกด้วยกันถึงสามคนแหละครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของทั้งโชตาและก็น้องชายและก็แฟนสาวของเจ้าตัวอีกด้วยเลยครับขยับไปดูตอนที่ข่าวใหญ่ของวงการฟุตบอลไทยเลยครับอย่างแบ็คขวาของทีมชาติไทยแข้งวัยยี่สิบห้าปีอย่างนิโคลัสมิคเคลสันเลยครับมีทีมสักทีเลยครับเมื่อได้จรดประกาศเซ็นสัญญาเข้าไปร่วมทีมอย่าง เอส วี เอลเวอร์สเบิร์กครับทีมในบุนเดสลีกาสองของเยอรมันอย่างเป็นทางการครับโดยสับทางฝั่งของนิโคลัสมิคเคลสันนั้นครับแบ็คขวาลูกครึ่งไทยนอร์เวย์เลยครับที่ได้พึ่งหมดสัญญากับโอบีเรนเซ่ทีมในลีกของเดนมาร์กครับที่ได้ต้นสังกัดใหม่ไปเป็นที่เรียบร้อยครับโดยล่าสุดเลยครับมิคเคลสันนั้นครับได้เปิดตัวซบสโมสรอย่าง เอส วี เอลเวอร์สเบิร์กครับทีมในบุนเดสลีกาสองของเยอรมันหรือลีกรองของเยอรมันอย่างเป็นทางการครับเตรียมที่จะลุยศึกในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ที่กำลังจะมาถึงนี้อีกด้วยแหละครับโดยซึ่งสำหรับสโมสรนี้ครับหรือสโมสรอย่างทางด้าน เอส วี เอลเวอร์สเบิร์กนั้นครับในฤดูกาลที่ผ่านมาครับจบอันดับที่สามของตารางคะแนนเลยเลยครับพร้อมกับได้สิทธิ์เพลย์ออฟเลื่อนชั้นสู่บุนเดสลีกาก่อนจะไปแพ้กับสโมสรอย่างทางด้านไฮเดมไฮนั่นเองครับจากนั้นครับเราขยับไปต่อที่ทางฝั่งของโดระบิด บี จี ปทุมเลยครับได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการเลยครับได้บรรลุข้อตกลงครับในการจัดการคว้าตัวทางฝั่งของนาธานเจมส์กองหลังวัยแค่ยี่สิบปีเลยครับเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับฤดูกาลใหม่เลยครับโดยซึ่งสำหรับทางฝั่งของนาธานเจมส์นั้นครับล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ออกมาเปิดใจเลยครับหลังได้ย้ายเข้ามาร่วมทัพ บี จี พี ยู เลยครับโดยเจ้าตัวนั้นครับได้ออกมาเปิดใจความรู้สึกเลยครับว่าผมรู้สึกภูมิใจ ที่ได้ย้ายเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ของ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนี่คือสโมสรใหญ่ในประเทศไทย ผมตัดสินใจไม่ยากเลยครับในการย้ายเข้ามาที่นี่ การย้ายเข้ามาร่วมทีมนี้ครับคือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของผม เป็นการเปลี่ยนแปลงประเทศในการเล่นฟุตบอลของผม ตอนนี้ครับอยากร่วมฝึกซ้อมกับทีมครับและก็อยากลงสนามแข่งขันเพื่อสโมสรแห่งนี้แล้วครับ ฝากถึงแฟนบอล บี จี พี ยู ครับผมจะพิสูจน์ตัวเองให้ดีที่สุดครับ ตอนนี้ผมอยากจะสวมเสื้อ บี จี ปทุมยูไนเต็ดและลงสนามเพื่อออกไปต่อสู้แล้วแหละครับซึ่งสำหรับทางฝั่งของนาธานเจมส์นั้นครับเคยผ่านประสบการณ์ในทีมชุดเยาวชนของเลสเตอร์ซิตี้สโมสรชื่อดังจากประเทศอังกฤษ โดยได้ย้ายเข้าร่วมทีมเบอร์สลีย์ ยู สิบแปด ปี และบาร์รี ยู สิบแปด ปีตามลำดับ นอกจากนี้ครับยังเคยติดทีมชาติไทยครับรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีมาแล้วครับ ซึ่งล่าสุดเลยครับเจ้าตัวก็ได้ย้ายเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ของ บี จี ปทุมอย่างเป็นทางการเลยครับขยับไปตอนที่ทางฝั่งของทัพมันมังกรกันหน่อยครับล่าสุดได้ปิดดิวมิดฟิลด์ชาวบราซิลเลยครับจากลีกของบราซิลเข้ามาร่วมทีมอย่างเป็นทางการเลยครับหรือทางฝั่งของระยอง เอฟ ซี นั้นครับได้ประกาศคว้าตัวทางฝั่งของชูเอาอัลฟอนโซคริสวิมเลยครับกองกลางจากสโมสรเรโมทีมในลีกรองของประเทศบราซิลครับเข้ามาร่วมทีมอย่างเป็นทางการเลยครับโดยซึ่งสำหรับแข้งวัยสามสิบปีนั้นครับเคยเล่นให้กับหลายสโมสรเลยครับไล่ตั้งแต่โนโบบุโกอินเตอร์นาเซียงนานชาเปโคนเซคริสซิอูมาบราซิลเดเปโรตัสโกยาร์หรือสโมสรในโปรตุเกสครับไม่ว่าจะเป็นกิลวิซิเต้บาริติโมโนโบซิตินีและสโมสรเรโมเป็นทีมล่าสุดครับก่อนจะตัดสินใจเลยครับย้ายเข้ามาเล่นในกับมันมังกรที่ประเทศไทยในที่สุดเลยครับซึ่งสำหรับทางฝั่งของชูอัลอัลฟาโซคริสปิมนั้นครับก็เป็นแข้งคนที่สิบสามของระยองเลยครับที่ได้คว้าตัวเข้าร่วมทัพในปี สองพันยี่สิบห้า เลยครับขยับไปตอนที่ทางฝั่งของราชบุรี เอฟ ซี เลยครับได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการกันสักทีเลยครับอย่างทัพราชันมังกรได้เปิดตัวแนวรับชาวบราซิลเลยครับคนใหม่ที่จะเข้ามาช่วยทีมลุยศึกในซีซั่นใหม่นี้เลยครับโดยทางฝั่งของราชบุรี เอฟ ซี นั้นครับได้ประกาศเปิดตัวทางฝั่งของซิเครเลยครับแบ็กซ้ายจากสโมสรโบตาโฟโกเลยครับทีมในซีรีส์ซีของประเทศบราซิลเข้าร่วมทัพอย่างเป็นทางการเลยครับซึ่งสำหรับแข้งชาวบราซิลคนนี้ครับแข้งวัยสามสิบสองปีเลยเลยครับเคยผ่านการเล่นในระดับสูงทั้งในลีกของบ้านเกิดครับไม่ว่าจะเป็นสโมสรอย่างแอตเลติโกพาราเนเซ่โครินเทียรวมไปถึงในลีกของยุโรปครับกับสโมสรอย่างทางด้านดินาโมเคียฟหรือสโมสรอย่างทางด้าน พี เอ โอ เค ซาโลนิกาและล่าสุดเลยครับสโมสรของเจ้าตัวนั้นครับก็คือโบตาโฟโกพาราเลบาเลยครับและสำหรับทางฝั่งของซีเคนั้นครับก็จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของราชบุรีเลยครับที่จะลุยทั้งรายการของไทยลีกชิงแชมป์สโมสรเอเชียหรือ เอเชียทู ในฤดูกาลใหม่เลยครับจากนั้นเราขยับไปกันที่ข่าวดีของแฟนบอลราชันโคขาวเลยครับอย่างทางฝั่งของเจ้ามองมองราวีเลยครับเมื่อทางฝั่งของลำพูนบริเออร์นั้นครับทีมในศึกไทยลีกเลยครับได้จับประกาศต่อสัญญาฉบับใหม่กับมองมองราวินครับเตรียมที่จะลุยต่อในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า เลยครับแต่อย่างไรก็ตามครับสำหรับทางฝั่งของมองมองราวินนั้นครับก็ได้เดินทางกลับมาร่วมฝึกซ้อมกับแคมป์โคขาวเลยครับพร้อมกับได้รับข่าวดีเลยครับเมื่อได้รับสัญญาฉบับใหม่เป็นระยะเวลาสามปีก่อนที่จะลุยสู่ศึกไทยลีกที่กำลังจะมาถึงนี้เลยครับ ซึ่งสำหรับทางฝั่งของบอมองรวินนั้นครับได้ผ่านการติดทีมชาติเมียนมามาแล้วทุกชุดและตั้งแต่ ยู ยี่สิบ ยู ยี่สิบสาม ปีรวมถึงทีมชาติชุดใหญ่เลยครับซึ่งในปีที่ผ่านมาครับลงช่วยลำพูนบริเออร์รวมทุกรายการ ยี่สิบห้า นัดซัดไปสองประตูทำไปอีกสองแอสซิสต์ด้วยกันเลยครับไปปิดท้ายที่ทางฝั่งของน้องใหม่ในศึกไทยลีกสองเลยครับโอ้โหได้เปิดตัวแบบรายวันเช่นเดียวกันเลยครับอย่างทางฝั่งของสงขลา เอฟ ซี ครับหรือทัพเงือกสมิลาเลยครับได้ประกาศเปิดตัวทางฝั่งของเจ้าแซมมวนผู้รักษาประตูจากมหาสารคาม เอส บี ที ครับเข้าไปร่วมทีมอย่างเป็นทางการเลยครับโดยสับในด่านลูกครึ่งไทยอเมริกันนั้นครับหรือเจ้าแซมมวนเลยครับเคยเฝ้าเสาให้กับหลายสโมสรในประเทศไทยซึ่งก็ไล่ตั้งแต่ แอร์ฟอร์ซยูไนเต็ดศรีสะเกษ เอฟ ซี บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนครราชสีมามา เอฟ ซี ลำพูนบริเออร์หนองบัวพิช เอฟ ซี นครศรียูไนเต็ด พี ที ประจวบ เอฟ ซี ล่าสุดอยู่กับมหาสารคาม เอส บี ที เลยครับซึ่งสำหรับทางฝั่งของแซมมวนนั้นครับถือว่าเป็นนักเตะใหม่คนที่เจ็ดของสงขลาเลยครับที่ได้คว้าตัวเข้าร่วมทีมเตรียมที่จะลุยศึกไทยลีกสองในฤดูกาลหน้าเลยครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ